สวัสดีครับส่องกล้องมองอย่างเซียนซึ่งสนับสนุนโดย SCC 777 ประจำวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมในช่วงส่องกล้องมอง 3 ตัวตรงหา 3 ทีมน่าเชียร์วันนี้ผมมีฟุตบอล 3 คู่มานำเสนอ คู่แรกเป็นเกมเกาโชเซดาระหว่างกายารีกับอินเตอร์ฟุตบอลคู่นี้ครับกายารีอยู่ครึ่งล่างของตาราง แล้วก็ต้องการคะแนนเพื่อความอยู่รอดก็สู้เต็มที่แน่นอนขณะที่อินเตอร์อยู่อันดับที่ 3 แต่ก็วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าอันดับ 4 และ 5 เอซีมิลานและโรม่าทำคะแนนไล่จี้เข้ามากระชั้นเพราะฉะนั้นจะสะดุดพลาดแพ้หรือเสมอไม่ได้เป็นอันขาดนะครับสำหรับกายารีจุดแข็งคือเกมในบ้านแต่ผลงานหลุมๆช่วงหลังแผ่วลงไปนะครับแล้วเจอกับอินเตอร์ 4 เกมหลังสุดเหย้าเยือนแพ้รวดอินเตอร์ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงหลังๆแม้ว่านัดล่าสุดจะไปหลุดเสมอกับฟิเรนติน่า 3-3 แต่เป็นเกมที่นำไปก่อนถึง 3-1 วันนี้ยังไม่มีมาโรอิกาดี้นะครับซึ่งทางสโมสรก็แจ้งว่าเจ็บเข่านะครับก็จะใช้ลาตาโรมาติเนสยืนเป็นหน้าเป้าต่อแต่ว่ากลางรุกยังอยู่กันครบทั้งมาเตโอโปริตาโนรัตยานินโกลันแล้วก็อีวานเปริซิชนะที่กายารีก็จัดทีมชุดใหญ่ลงรับมือน่าจะเล่นกันสูสีสนุกแต่ว่ามองไปแล้วอินเตอร์นะครับแข็งแกร่งครบเครื่องกว่านะครับแล้วก็การเข้าทำช่วงหลังก็ดูจะมีทีเด็ดทีเดียวนะครับน่าจะเป็นฝ่ายบทเอาชนะกายารีได้จะ1หรือ2ประตูเท่านั้นเพราะฉะนั้นอินเตอร์น่าเชียร์ครับคู่ต่อมาเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมระหว่างเอาส์บวกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฟุตบอลคู่นี้นะครับเอาส์บวกต้องการแต้มเพื่อความอยู่รอดแต่ฟอร์มหลังแย่แพ้มา3นัดรวดเกมรับรั่ว และ ปัญหาสำคัญก็คือตัวหลักเจ็บเยอะตั้งแต่หลังกลางหน้านะครับกองหน้าอันเฟรดฟินโบกาซันยังเจ็บน่องคายูบี้นะครับตัวพลิกเกมคนสำคัญก็ยังเดี้ยงอยู่นะครับอันเดรฮานตัวริมเส้นก็ยังเจ็บนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยขาดทั้งเจฟเฟ่กาเวลูนะครับที่เจ็บริสออกฟอร์ดนะครับติดโทษแบนราเฟลฟาร์มแบเกอร์ก็ยังเจ็บอยู่สภาพทีมมีปัญหาผิดกับดอร์ทมุนด์ที่น่าจะมั่นใจขึ้นหลังจากที่ผ่านเกมยากมาเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เอาชนะเลเวอร์คูเซ่น3-2 และข่าวดีก็คือมาโครอยส์ฟิตสมบูรณ์กลับมาพร้อมลงนำทัพในแนวรุกร่วมกับเจดอนซานโชและมาเรโอเกอร์เซ่แนวรับก็แกร่งขึ้นเพราะได้มาเนลอาคานยี่กลับมาเป็นตัวเลือกแล้วนะครับแม้จะขาดลูคัสพิเชกที่เจ็บส้นเท้าแต่ก็สามารถยกเอาอารัชฮาคิมี่มาเล่นเป็นแบ็คขวาแทนได้กลางรับ อักเซลวิเซลกับโทมัสทิเดนี่ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยดอร์ทมุนด์ดูสมบูรณ์พร้อมกว่าและน่าจะเป็นฝ่ายคุมเกมไว้ได้หมดแม้จะเล่นในบ้านเอาส์บวกแต่ไม่น่าจะต้านดอร์ทมุนด์ไหวครับทีมเยือนกำลัง มั่นใจจากการชนะมาเกมล่าสุดและวันนี้ชนะได้เนี่ยจะหนีบาเยิร์นมิวนิกห่างเป็น6แต้มทันทีซึ่งดูแล้วไม่พลาดครับดอร์ทมุนด์จะบุกไปเอาชนะเอาส์บวกได้แบบไม่ยากและจะยิงขาดเกินกว่า1ลูกด้วยเพราะฉะนั้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าเชียร์ครับคู่สุดท้ายเป็นฟุตบอลลีกของเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น A ครับซองดาริยากับโรยัลมุสครง เป็นการเจอกันระหว่างทีมอันดับ 3 กับอันดับ 10 แต่น่าสนใจตรงที่ว่ามุสครงเนี่ยเล่นดีมากครับ ชนะมา 6 นัดรวดในช่วงหลังนะครับ อย่างไรก็ตามซองดารีแอชก็เล่นดีและจุดเด่นก็คือเกมในบ้านนะครับศักยภาพทีมโดยรวมเหนือกว่าโรยัลมุสคงเยอะ มุสคงอาจจะทำได้ดีในช่วงหลังแต่เกมนอกบ้าน ถ้าดูจากภาพรวมๆทั้งฤดูกาลก็ยังเป็นจุดอ่อนเป็นปัญหาอยู่และมาเจอของแข็งอย่างซองดารีแอชที่ช่วงหลังเวลาเจอกับทีมใหญ่ก็เล่นได้ดี เจอกับทีมเล็กก็มักจะเก็บได้หมดโดยเฉพาะกับการเล่นในบ้านดูแล้วโรยัลมุสคงต้านไม่ไหวนะครับซองดารีแอชครับที่กำลังฟอร์มดีแล้วก็มีจุดแข็งกับเกมในบ้านจะบดเอาชนะโรยัลมุสคงได้จะ 1 หรือ 2 ประตูเท่านั้นซึ่งดูแล้วมีโอกาสชนะขาดลอยเกินกว่า 1 ลูกสูงครับเพราะฉะนั้นซองดารีแอชก็น่าเชียร์ครับ 3 ทีมน่าเชียร์วันนี้ 1 เลยมองมาที่อินเตอร์ในเกมกัลโช่เซเรียอา 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฟุตบอลบุนเดสลีกาและ 3 ซองดารีแอชในฟุตบอลเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น A ครับ